สวัสดีค่ะ ราศีมีน ลัคนามีน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม คลิปนี้นะคะ จะมาอัปเดตในน้องความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณค่ะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนะคะ พลังงานตัวตนหลักของราศีมีนนะคะ สองถ้วยก็คือ คู่รักคู่ชีวิต การกลับมาคืนดีนั่นเองค่ะ และยังหมายถึงความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนและพัฒนามาเป็นคู่รักได้ด้วยค่ะ ตัวเลือกมากมายก็ไม่เหมือนคนนี้นะคะ ทั้งๆที่เราก็มีความขัดแย้งกันมากมายค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างอยู่มากๆ นิ่งมาก เย็นชามากนะคะ รอดูสถานการณ์อยู่ห่างๆอะค่ะ ต้องบอกเลยว่าทั้งรักทั้งเหนื่อยนะคะ เป็นทุกข์ใจกังวลใจอะค่ะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะปล่อยมือได้ เป็นช่วงเวลาที่ราศีมีนเองอาจจะ อารมณ์สวิงง่าย ไขว้เขวไม่รู้ใจของตัวเองก็ได้นะคะ มีทั้งคิดลบ แล้วก็คิดลบ แล้วก็คิดบวกอยู่แบบนี้ค่ะ เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะคะ มาดูความรู้สึกนึกคิดของคนที่ราศีมีนรักและคิดถึงกันบ้างนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง และเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ พลังงานตัวตนหลักของเขาบางท่านอาจจะเป็นรักต่างวัยหรือว่าเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนได้ด้วยค่ะ อดีตนะคะ ช่วงที่เราไม่คุยกันนะคะ เขาเข้าใจนะคะว่าคุณ ว่าเขาไม่ได้ดั่งใจอย่างเงี้ยค่ะ และอยากจะเอาชนะใจเขาประมาณนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ ราศีมีนอาจจะ พยายามปิดกั้นแต่ก็ ให้รู้ให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนประชดประชันให้เขาเห็นว่า คุณมีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาเข้าใจค่ะว่าจริงๆแล้วมันเป็นแผนการที่คุณแค่อยากจะให้เขาใส่ใจหรือว่าอยากเอาชนะแค่นั้นเองนะคะ บางครั้งก็น้อยใจกังวลใจเกี่ยวกับคุณเช่นเดียวกันนะคะ ดูเหมือนไม่มีใครยอมใครนะคะ แต่เขาก็ไม่พร้อมที่จะปล่อยมือหรือว่าให้ทุกอย่างมันจบลงแบบนี้นั่นเองค่ะ ใครที่ทะเลาะกันนะคะ มีโอกาสกลับมาคืนดีกันนะคะ แต่ถ้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแม่หมอมองว่าก็ยังคงหาจุดจบของความสัมพันธ์ไม่ได้อะค่ะ เหมือนกับคนนึงยังรู้สึกว่า ยังอยากเป็นเพื่อนอยู่ อยู่แบบนี้ก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คนนึงก็รู้สึกว่ารอคอยที่จะเมื่อไหร่จะพัฒนาเป็นคู่รักคู่ชีวิต อ่า ชีวิตสักทีแบบเนี้ยนะคะ มาดูเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกันบ้างค่ะ ในเดือนกรกฎาคมปักหลังนะคะ เป็นไงบ้างคะความคิดถึงอะค่ะ ทำให้เราไปไหนไม่ได้ไกลนะคะ แต่ว่าความที่ไม่ได้ดั่งใจนี้แหละค่ะ ทำให้เราห่างเหิน แล้วก็เบื่อหน่ายด้วยนะคะ ความรักมาถึงจุดอิ่มตัวค่ะ หรือไม่ก็สถานการณ์ที่รู้สึกตึงเครียด แล้วเราจะต้องรีบจัดการแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้สถานการณ์มันดีมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เพื่อการตัดสินใจที่ดีต่อความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ซึ่งบางท่านนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกล พ่อม่ายแม่ม่าย หรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าอดีตได้ด้วยนะคะ ขอข้อความจากคนรักของราศีมีนนะคะจริงๆแล้วเขาอยากจะบอกว่าเขาเหนื่อยแล้วอยากหยุดพักเรื่องของหัวใจมากๆ แต่เขาก็ไม่กล้าจะพูดแบบนั้นเลยนะคะ ความขัดแย้งอะค่ะ เขารู้ว่าคุณน่ะไม่มีวันที่จะยอมแพ้นะคะ คือคุณจะต้องชนะแบบนี้ค่ะ บางครั้งเขารู้สึก เขารู้สึกว่า อ่า ความสุขของคุณ คุณมีความสุขอยู่บนความทุกข์ของเขา อะไรประมาณนี้นะคะ การไม่เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ แต่ก็ไม่พร้อมที่จะปล่อยมือจากคุณไปอะนะคะ ราศีมีนล่ะคะ มีอะไรอยากจะบอกกับคนรักบ้างคะคุณอาจจะประชดประชันบอกว่าคุณมีเสน่ห์และคุยกับคนมากมายเยอะแยะอะไรเงี้ยนะคะ มีคนคุย ไม่ง้อไม่แคร์เขาอยู่ได้ด้วยตัวเอง เคยชินแล้วแบบนี้ได้ด้วยค่ะ จริงๆแล้วอาจจะเป็นเพียงแค่เพื่อนผู้ร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเช็คเรตติ้งอะค่ะ คุณเพียงแค่อยากจะให้เขาเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจยอมคุณมากขึ้นหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ คุณกำลังเรียกร้องสิทธิพื้นที่และก็ความยุติธรรมให้กับตัวเองนั่นเอง ความยุติธรรมมาในอันดับหนึ่งมากเลยนะคะ อันดับแรกเลย แล้วก็อยากให้เขาได้ยินได้ฟัง แล้วก็ทำอะไรในแบบที่คุณต้องการนั่นเองค่ะ มาดูไพ่แนะนำกันนะคะ ปล่อยวางบางอย่างอะค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีความสุข ปล่อยวางเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทำให้ชีวิตมีความสุขและมีความหมายมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราอย่ามัวแต่โฟกัสแต่ปัญหาโดยที่ไม่ได้จัดการหรือแก้ไขอะไรอะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องเติบโตเรียนรู้ไปกับปัญหาแล้วก้าวข้ามผ่านอุปสรรคเหล่านั้นให้ได้ ความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไพ่บอกว่าเราสามารถจัดการได้ค่ะ อย่ายอมแพ้นะคะ จงทำให้ความสัมพันธ์เป็นเรื่องของความจริงจังอะค่ะ ในการที่จะพูด ในการที่จะแบบเปลี่ยนแปลงใหม่อะนะคะ การให้อภัยแล้วก็มีเหตุผลค่ะ การพูดถึงปัญหาและการช่วยเหลือกันในการแก้ไขปัญหานะคะ ก็ใครที่ทะเลาะกันก็มีโอกาสที่กลับมาคืนดีกัน แล้วก็ดีกว่าเดิมด้วย เพราะว่าเรามีปัญหาที่ เอ่อ เป็นบทเรียนในอดีตนั่นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้กับราศีมีนด้วยนะคะ ทีนี้มาดูสำหรับคนโสดบ้างค่ะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ คนโสดคะพลังงานของคนโสดนะคะ ไพ่ของหกดาบ ช่วงนี้คุณอาจจะซอฟต์ลงมากนิดนึงอะนะคะ ก็คือ อ่า ก่อนหน้านี้อาจจะเหมือนไม่ฟังไม่ยอมไม่สนใจไม่อะไรทางนั้นกับใครอย่างเงี้ยนะคะ แต่ช่วงนี้อาจจะเริ่มแบบใจเย็นลงบ้างนะคะ เปิดใจที่จะเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ แล้วก็รู้จักที่จะรักตัวเองด้วยนะคะ คนโสดไม่ได้โสดเลยนะคะ แต่ว่าโสดกะปริกับปรอยอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็เจอกับสถานการณ์ความรักที่จับต้องไม่ได้ อาจจะเป็นรักทางไกลไม่ชัดเจน หรือว่าความสัมพันธ์ที่คาดหวังแล้วไม่เป็นดั่งหวังอะ ดูกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ มีเสน่ห์นะคะ แต่มีคนที่เฉพาะเท่านั้นค่ะที่อยู่ในใจของคุณ คนที่เข้ามานะคะ มีโอกาสเป็น อ่า พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็กุมตุลเมถุนค่ะ หรือชาลีออดก็อาจจะเป็น อ่า เพื่อนผู้ร่วมงานนะคะ การเดินทางมาเจอกันคนต่างชาติแบบนี้ได้ด้วย แต่ที่แน่ๆค่ะ มีเสน่ห์นะคะ มีคนอยากรู้จักค่ะ อยากเข้ามา อ่า พูดคุยกับคุณอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ค่อยที่จะมั่นคงสักเท่าไหร่นะคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะว่าในปักหลังของเดือนกรกฎาคมแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดราศีมีนนะคะ จะเป็นยังไงบ้างคะ เก็บใจเก็บเงินมากเลยนะคะช่วงนี้ มีคนคุยค่ะ แต่คุณเริ่มแบบไม่อยากคุยอะ ไม่อยากผูกพันนะคะ อยากออกมาจากสถานการณ์เดิมๆนะคะ เป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนนะคะ เป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นสม่ำเสมอนะคะ ไม่พัฒนาเลย แต่ใจของคุณนะคะ ก็คาดหวังไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาของการพักเรื่องของหัวใจเก็บเงินดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นช่วงเวลาของการรอคอยคนที่ใช่อย่างเงี้ยนะคะ มังกรพฤษภกันค่ะ เมษสิงห์ธนูรักทางไกลนะคะ การตัดสินใจออกมาจากอะไรที่ไม่ชัดเจนนะคะ อย่ารอให้เขาเปลี่ยนใจ แต่เราต้องเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ด้วยตัวเองนะคะ หรือเขาอาจจะดีอยู่แล้ว แต่ว่าเราโลเล แล้วก็เปลี่ยนใจไม่มั่นใจในตัวเองก็ได้ด้วยค่ะเจอคนที่ใช่นะคะ วนๆเวียนๆแบบนี้ค่ะ ค่อนข้างจะน่าเบื่อ เพราะว่าไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ชัดเจน หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพื่อนยังไงก็เพื่อนอย่างนั้นอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเขาอาจจะดีอะค่ะ ดีเกินไปประมาณนี้นะคะ ซึ่งยังไม่ใช่สำหรับคุณนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดราศีมีนหน่อยนะคะ เปิดใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สังคมใหม่เพื่อนใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆ แล้วก็หัวใจ ที่จะ มีความรักครั้งใหม่ค่ะ ต้องบอกเลยว่าคุณมีดีนะคะ แล้วก็คู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆด้วย รักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อย่าหมดหวังนะคะ และจงใช้ชีวิต อย่างมีความสุขด้วยความหวังนะคะ เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณจะไม่เหงาหรือว่าจะไม่เจอสถานการณ์ที่แย่อีกแล้วอะ อย่าคิดว่าการที่มีใครสักคนมันยากเหมือนการเข็นครกขึ้นภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่กำลังบอกแบบนั้น เปิดใจค่ะ มีโอกาสที่ คนเก่าหวนกลับมาได้ด้วยนะคะ แต่ถ้ากลับมาเนี่ยค่ะดีกว่าเดิมนะคะ แต่ถ้าเป็นคนใหม่ก็คือ ความรักครั้งนี้ค่ะ มีโอกาสพัฒนาจริงจังแต่งงานได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ที่เพิ่งจะคุยกันแล้วยังไม่ชัดเจนเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับราศีมีนด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ